สวัสดีครับ ถึงช่วงเวลาของการฝึกพูดภาษาฝรั่งเศสกับครูเด่นแล้วนะครับ ยังจำกันได้ไหมว่าภาษาฝรั่งเศสนั้น การพูดแบบเป็นทางการสุภาพทั่วไปจะใช้
Vous.
ส่วนแบบไม่เป็นทางการจะใช้
Tu.
นะครับสำหรับการฝึกพูดภาษาฝรั่งเศสในครั้งนี้ ครูเด่นขอนำเสนอ
Communiquons.
การพูดโต้ตอบทางโทรศัพท์ การชักชวนไปทำกิจกรรมต่างๆ การถามตอบถึงกิจกรรมที่จะทำในวันพรุ่งนี้ การจัดเตรียมงานวันเกิด และการอวยพรวันเกิดครับ ก่อนที่เราจะไปฝึกพูดประโยคใหม่ๆ ครูเด่นขอแนะนำการบอกหมายเลขโทรศัพท์กันก่อนนะครับ ในการบอกหมายเลขโทรศัพท์จะมีตัวเลขต่างๆ มากมาย ซึ่งเราได้รู้จักตัวเลขหนึ่งถึงยี่สิบกันไปแล้วนะครับ ในครั้งนี้ครูเด่นจะขอเพิ่มเติมการนับเลขตั้งแต่ ยี่สิบ ขึ้นไปครับ
Dix, vingt, trente, quarante, cinquante, soixante, soixante-dix, quatre-vingts, quatre-vingt-dix.
เรื่องของตัวเลขในภาษาฝรั่งเศสมีเรื่องที่จะต้องระวังหลายเรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรกคือสำหรับตัวเลข ยี่สิบเอ็ด สามสิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ด หกสิบเอ็ด เราจะใช้จำนวนหลักสิบนั้นๆ ตามด้วย
Et un.
ก็จะเป็นดังนี้ครับ
Vingt et un, trente et un, quarante et un, cinquante et un, soixante et un.
แต่ถ้าเป็นจำนวนอื่นๆ จะใช้จำนวนหลักสิบนั้นๆ ตามด้วยตัวเลข สองถึงเก้า ได้เลยนะครับ
Vingt-deux, vingt-trois, trente-quatre, trente-cinq, quarante-six, quarante-sept, cinquante-huit, soixante-neuf.
เรื่องที่ต้องระวังต่อไปคือจำนวนเลขในหลัก เจ็ดสิบ และ เก้าสิบ จะใช้จำนวนหลัก เจ็ดสิบ หรือ เก้าสิบ ตามด้วยตัวเลข สิบเอ็ด ถึง สิบเก้า นะครับ อย่างเช่น
Soixante-dix, soixante et onze, soixante-douze, soixante-dix-huit, quatre-vingt-dix, quatre-vingt-onze, quatre-vingt-quatorze, quatre-vingt-quinze.
แต่ถ้าเป็นจำนวนตัวเลขในหลัก แปดสิบ จะใช้จำนวนหลัก แปดสิบ ตามด้วยจำนวนตัวเลข หนึ่งถึงเก้า นะครับ เช่น
Quatre-vingts, quatre-vingt-un, quatre-vingt-deux, quatre-vingt-six, quatre-vingt-neuf.
เอาละครับ เรามาเริ่มฝึกพูดประโยคใหม่ๆกันนะครับ รูปประโยคแรกคือการโต้ตอบทางโทรศัพท์ ซึ่งเราจะใช้วิธีการพูดแบบสุภาพเป็นทางการกันนะครับ เริ่มกันที่ประโยคการขอพูดกับใครสักคนหนึ่ง
Allô?
Allô, bonjour, je voudrais parler à Victor. Victor est là?
Oui, je vous le passe. Victor?
คำว่าฮัลโหลที่เราใช้พูดเวลายกหูโทรศัพท์ ภาษาฝรั่งเศสจะออกเสียงว่า
Allô?
ส่วนในการขอพูดโทรศัพท์กับใครสักคนจะใช้ประโยคในการพูดว่า
Je voudrais parler à.
ตามด้วยชื่อคนนั้นๆ เช่น
Je voudrais parler à Victor.
ฉันขอพูดกับหรือขอสายคุณวิกเตอร์
Je voudrais parler à Marie.
ฉันขอพูดหรือว่าฉันขอสายคุณมารี และอาจจะตามด้วยประโยคการถามว่า คนคนนั้นอยู่หรือเปล่า ประโยคในการถามจะขึ้นต้นด้วย ชื่อของผู้ที่เราจะต้องการพูดด้วย แล้วก็ตามด้วย
Est là?
อย่างเช่น
Victor est là.
คุณวิกเตอร์อยู่ไหม
Elle est là?
เธออยู่ไหม หากบุคคลที่เราถามหาอยู่พอดี ผู้รับสายจะตอบว่า
Oui.
ใช่ หรืออยู่ แล้วอาจจะพูดต่อไปในลักษณะของการส่งโทรศัพท์ให้ ซึ่งก็คือการตามหรือว่าเรียกผู้ที่เราต้องการพูดด้วยมารับสาย ในกรณีที่คนที่เราถามถึงเป็นผู้ชายจะใช้
Oui, je vous le passe.
ฉันจะส่งโทรศัพท์ให้เขา แต่ถ้าคนที่เราถามถึงเป็นผู้หญิง ผู้รับสายจะพูดว่า
Oui, je vous la passe.
ฉันจะส่งโทรศัพท์ให้เธอ ในความหมายก็คือ ฉันจะตามเขาหรือเธอมารับสายนั่นเองนะครับ ระมัดระวังใช้ให้ถูกต้องด้วยนะครับ ต่อไปมาดูวิธีการบอกให้ผู้ที่โทรศัพท์มาถือสายรอสักครู่นะครับ
Allô?
Je voudrais parler à Marie. Elle est là?
Oui? Qui est-ce?
C'est Paul.
Un instant, s'il vous plaît.
เมื่อเราเป็นฝ่ายโทรศัพท์ไป ผู้รับสายอาจจะถามกลับมาว่า
Qui est-ce?
คือใคร มีความหมายในทำนองว่า ใครจะพูดสายด้วย การตอบบอกว่าเราคือใคร จะตอบสั้นๆได้โดยใช้
C'est.
ตามด้วยชื่อ เช่น
C'est Paul.
คือพอล
C'est Victor.
คือวิกเตอร์ ในความหมายก็คือ ตัวฉัน หรือตัวผู้พูดชื่อพอล หรือชื่อวิกเตอร์ หากผู้รับสายจะบอกให้เราถือสายรอสักครู่ เพื่อไปตามผู้ที่เราต้องการพูดด้วยมารับสาย เขาก็จะบอกว่า
Un instant, s'il vous plaît.
กรุณารอสักครู่ เรารู้จักวิธีการพูดโทรศัพท์แล้ว ต่อไปมาดูวิธีการพูดชักชวนทำกิจกรรมต่างๆกันนะครับ เริ่มด้วยวิธีการพูดแบบสุภาพเป็นทางการกันก่อนนะครับ
Professeur, vous venez en classe?
Oui, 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 d'accord.
นั่นคือวิธีการพูดชักชวนแบบสุภาพเป็นทางการนะครับ ต่อไปมาดูวิธีการพูดแบบไม่เป็นทางการที่ใช้พูดกับเพื่อนๆและคนกันเองครับ
Tu viens au cinéma?
Oui, d'accord.
Tu viens à la fête?
Non, je ne suis pas libre.
การพูดชักชวนแบบสุภาพเป็นทางการจะใช้
Vous venez?
แต่ถ้าเป็นแบบไม่เป็นทางการที่ใช้พูดกับเพื่อนๆและคนกันเองจะใช้
Tu viens?
แล้วก็ตามด้วยสถานที่หรือกิจกรรมต่างๆ เช่น
Vous venez en classe?
คุณจะไปชั้นเรียนไหม
Tu viens au cinéma?
เธอจะไปดูหนังไหม
Tu viens à la fête?
เธอจะไปงานเลี้ยงหรืองานปาร์ตี้ไหม ในการตอบรับคำชวนจะตอบว่า
Oui, d'accord.
ได้ตกลง ซึ่งก็มีความหมายว่า ไป ไปสิ แต่ถ้าจะตอบปฏิเสธไม่ว่าง จะใช้ประโยคในการตอบว่า
Non, je ne suis pas libre.
ไม่ ฉันไม่ว่าง อย่าลืมนะครับว่าเราจะใช้
Ne pas.
ในการปฏิเสธว่าไม่ ต่อไปมาดูวิธีการถามตอบเกี่ยวกับกิจกรรมที่จะทำในวันพรุ่งนี้กันครับ
Est-ce que tu vas aller au concert demain?
Euh, oui, je vais aller au concert demain. Et toi?
Non, je ne vais pas aller au concert demain.
ในการถามเพื่อนๆว่าในวันพรุ่งนี้เขาจะทำกิจกรรมนั้นๆไหม จะใช้ประโยคในการถามว่า
Est-ce que tu vas?
และตามด้วยกิจกรรม และปิดท้ายด้วย
Demain?
คำว่า
Est-ce que?
ใช้ขึ้นต้นประโยคคำถามที่จำกัดคำตอบว่าใช่หรือไม่ใช่คำว่า
Demain?
หมายถึงวันพรุ่งนี้นะครับ เป็นคำบอกช่วงเวลาในอนาคต ดังนั้นในประโยคนี้จึงใช้
Tu vas.
ซึ่งจะเป็นรูปกริยาการกระทำในอนาคต หมายถึงเธอจะไป สมมุติว่าเราจะถามถึงกิจกรรมการไปชมคอนเสิร์ต ก็จะใช้
Aller au concert.
รูปประโยคในการถามก็จะเป็น
Est-ce que tu vas aller au concert demain?
พรุ่งนี้เธอจะไปชมคอนเสิร์ตไหม ในการตอบรับเราจะใช้ประโยคการตอบว่า
Oui, je vais.
แต่ถ้าจะตอบปฏิเสธจะใช้ประโยคว่า
Non, je ne vais pas.
แล้วก็ตามด้วยกิจกรรมที่จะทำ ปิดท้ายด้วยคำบอกช่วงเวลาคือ
Demain?
เช่น
Oui, je vais aller au concert demain.
ใช่ พรุ่งนี้ฉันจะไปชมคอนเสิร์ต
Non, je ne vais pas aller au concert demain.
ไม่ พรุ่งนี้ฉันจะไม่ไปชมคอนเสิร์ต รูปประโยคสุดท้ายที่เราจะฝึกพูดกันในวันนี้คือ การชักชวนไปงานวันเกิด ของขวัญที่จะให้กัน และการอวยพรวันเกิดกันนะครับ แต่ก่อนที่จะไปฝึกพูด เราไปรู้จักคำศัพท์เกี่ยวกับวันเกิดกันก่อนนะครับ
Une fête.
งานเลี้ยงหรืองานปาร์ตี้
Une carte d'invitation.
บัตรเชิญ
Un gâteau.
ขนมเค้ก
Une bougie.
เทียน
Un cadeau.
ของขวัญ
Une boisson.
เครื่องดื่ม
Des C D.
แผ่นซีดี
Salut Paul, c'est Marie. Est-ce que tu viens à la fête d'anniversaire demain?
Oui, je viens. Qu'est-ce que tu vas préparer?
Je vais acheter un gâteau, des boissons et un cadeau. Et toi?
Je vais organiser la musique.
Super! À demain!
À demain.
Est-ce que tu viens à la fête d'anniversaire demain?
พรุ่งนี้เธอจะไปงานเลี้ยงวันเกิดไหม
À la fête d'anniversaire.
หมายถึงงานเลี้ยงหรือว่างานปาร์ตี้วันเกิดนะครับ หากเราจะตอบยืนยันว่าไปจะใช้
Oui, je viens.
ใช่ ฉันจะไป และในงานเลี้ยงก็ต้องมีการจัดเตรียมของต่างๆ เราอาจจะใช้ประโยคในการถามว่า
Qu'est-ce que tu vas préparer?
เธอจะจัดเตรียมอะไรบ้างล่ะ ยังจำได้ใช่ไหมครับว่า
Qu'est-ce que
ใช้ขึ้นต้นประโยคคำถามมีความหมายว่าอะไร หรืออะไรบ้าง ในประโยคนี้เราใช้
tu vas
ซึ่งเป็นรูปกริยาการจะทำสิ่งนั้นๆในอนาคต ส่วนคำว่า
préparer?
หมายถึงเตรียมหรือจะเตรียม
Qu'est-ce que tu vas préparer?
เธอจะเตรียมอะไรบ้างล่ะ ในการตอบบอกถึงสิ่งที่จะจัดเตรียมจะใช้
Je vais
แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่เราจะจัดเตรียมเช่น
Je vais acheter un cadeau, des boissons et un gâteau.
ฉันจะซื้อของขวัญ เครื่องดื่ม และขนมเค้ก คำว่า
Acheter.
เป็นคำกริยานะครับ หมายถึง ซื้อ
Je vais organiser la musique.
ฉันจะจัดการเรื่องดนตรี คำว่า
Organiser.
หมายถึงจัดเตรียมหรือว่าจัดการ ต่อไปมาดูวิธีการอวยพรวันเกิดกันนะครับ
On va chanter. Un, deux, trois.
Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire Nada, joyeux anniversaire.
Souffle tes bougies. Bravo.
Voilà ton cadeau.
Bravo. Chanter.
เป็นคำกริยาหมายถึงร้องเพลง
On va chanter.
เป็นประโยคในการเชิญชวนให้ร้องเพลงกัน
Un, deux, trois.
Joyeux anniversaire.
เป็นสำนวนที่ใช้ในการอวยพรวันเกิดว่าสุขสันต์วันเกิด
Joyeux anniversaire.
Souffle tes bougies.
หมายถึงการเป่าเทียนเพื่อฉลองวันเกิด และเมื่อจะมอบของขวัญให้จะใช้ประโยคในการพูดว่า
Voilà ton cadeau.
Quiz!
เอาละครับ เราได้ฝึกพูดภาษาฝรั่งเศสกันไปแล้ว เรามาลองทดสอบความเข้าใจกันสักหน่อยนะครับ เริ่มที่คำถามแรกกันเลย เบอร์โทรศัพท์ที่เห็นอยู่นี้ พูดเป็นภาษาฝรั่งเศสว่าอย่างไงครับ ให้เวลาคิดแป๊บหนึ่งนะครับ ฟังคำเฉลยกันครับ
Zéro un, vingt-deux, soixante-quatre, soixante-dix-neuf, quatre-vingt-un.
คำถามต่อไปคือ ถ้าจะขอพูดโทรศัพท์กับพอลจะใช้ประโยคในการพูดว่าอย่างไงครับ ฟังคำเฉลยกันครับ
Je voudrais parler à Paul.
และถ้าเราโทรศัพท์ไปบ้านของมารี และต้องการถามว่ามารีอยู่หรือเปล่า จะถามว่ายังไงครับ ฟังคำเฉลยกันครับ
Marie est là?
คำถามต่อไปคือ ถ้าจะชวนเพื่อนว่าไปดูหนังกันไหม จะชวนว่ายังไงครับ ฟังคำเฉลยกันครับ
Tu viens au cinéma?
และถ้ามีเพื่อนชวนเราว่า
Tu vas aller au concert?
ไปชมคอนเสิร์ตกันไหม หากเราไม่ว่างจะตอบเขาว่ายังไงครับ ฟังคำเฉลยกันครับ
Non, je ne suis pas libre.
คำถามต่อไปคือ หากมีเพื่อนถามเราว่า
Qu'est-ce que tu fais demain?
พรุ่งนี้เธอจะทำอะไร หากเราต้องการจะบอกว่า พรุ่งนี้จะไปดูหนัง จะตอบว่าอย่างไงครับ ฟังคำเฉลยกันครับ
Qu'est-ce que tu fais demain? Demain, je vais aller au cinéma.
คำถามต่อไปคือ ครูเด่นมีคำศัพท์อยู่สี่คำ ให้เลือกคำศัพท์ให้ตรงกับภาพที่เห็นนะครับ ฟังคำเฉลยกันครับ
Un cadeau, un gâteau, des boissons, des C D.
มาถึงคำถามสุดท้ายแล้วนะครับ ในวันเกิดของนัดดา เราจะอวยพรวันเกิดให้แก่นัดดาว่ายังไงครับ ฟังคำเฉลยกันครับ
Joyeux anniversaire.
เก่งมากครับ ฝึกพูดภาษาฝรั่งเศสกันและครูเด่นก็อยากจะให้คุณผู้ชมนั้น ไปชมเหตุการณ์ที่เพื่อนชาวฝรั่งเศสโทรศัพท์มาชวนนัดดาไปงานวันเกิดกันอีกสักครั้งหนึ่ง คราวนี้ตั้งใจฟังสำเนียงภาษาฝรั่งเศสกันนะครับ เพราะว่าจะไม่มีคำแปลภาษาไทยอีกแล้ว ส่วนครูเด่นก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คราวหน้านะครับ สวัสดีครับ
Au revoir.